เริ่มตั้งแต่คำแรกนะครับหนึ่ง my ของฉัน สะกดเลยครับ
หนึ่ง M Y my แปลว่าของฉัน
my ของฉัน
M Y my ของฉัน
my ของฉัน
M Y my ของฉัน
สอง book หนังสือ
สอง B double O K book หนังสือ
book หนังสือ
B double O K book หนังสือ
book หนังสื อ
B double O K book หนังสือ
สาม desk โต๊ะมีลิ้นชัก
ข้อที่สาม D E S K desk โต๊ะ
มีลิ้นชัก
มีลิ้นชัก
desk โต๊ะมีลิ้นชัก
D E S K desk โต๊ะมีลิ้นชัก
desk โต๊ะมีลิ้นชัก
D E S K desk
โต๊ะ
โต๊ะมีลิ้นชัก
สี่ one หนึ่ง
สี่ O N E one หนึ่ง
สี่ one หนึ่ง
O N E one หนึ่ง
one หนึ่ง
O N E one หนึ่ง
ห้า once ครั้งหนึ่ง
O N C E once ครั้งหนึ่ง
once ครั้งหนึ่ง
O N C E once ครั้งหนึ่ง
once ครั้งหนึ่ง
O N C E once ครั้งหนึ่ง
หก dog สุนัข
D O G dog สุนัข
dog สุนัข
D O G dog สุนัข
dog สุนัข
D O G dog สุนัข
เจ็ด box กล่อง
เจ็ด B O X box กล่อง
box กล่อง
B O X box กล่อง
box กล่อง
B O X box กล่อง
แปด pen ปากกา
P E N pen ปากกา
pen ปากกา
P E N pen ปากกา
pen ปากกา
P E N pen ปากกา
เก้า under ใต้
U N D E R under ใต้
under ใต้
U N D E R under เต้น
ใต้ใต้
ใต้
under ใต้
U N D E R under ใต้
10 thunder ฟ้าร้อง
T H U N D E R thunder ฟ้าร้อง
thunder ฟ้าร้อง
T H U N D E R thunder ฟ้าร้อง
thunder ฟ้าร้อง
T H U N D E R thunder ฟ้าร้อง
11 ruler ไม้บรรทัด
R U L E R ruler ไม้บรรทัดน้ำพลลงมาครับแมว
ruler ไม้บรรทัด
ไม่ต้องขึ้นไป R U L E R ruler ไม้บรรทัด
ruler ไม้บรรทัด
R U L E R ruler ไม้บรรทัด
ต่อไปครับ12 flower ดอกไม้
FLOWER flower ดอกไม้
flower ดอกไม้
FLOWER flower ดอกไม้
flower ดอกไม้
FLOWER flower ดอกไม้
13ครับ vase แจกัน
VASE vase แจกัน
vase แจกัน
VASE vase แจกัน
vase แจกัน
ยังไงไปเอานู่นลูก VASE vase แจกัน
ต่อไปครับ14 cap หมวกแก๊ป
CAP cap หมวกแก๊ป
cap หมวกแก๊ป
CAP cap หมวกแก๊ป
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ดื่มเลยลูก
ครับ
ขนมอยู่ตรงนั้นนะหิวไหมหิวไหมครับเนี่ยวางไว้ตรงนั้น
ส่งแล้วส่งกำลังส่งอยู่ครับ ครับ cap หมวกแก๊ป
Cap หมวกแก๊ป
ครับ
CAP cap หมวกแก๊ป
โอเคครับ ต่อไป15 head ศีรษะน้องพลอย่าเอาไปเล่นลูกของครูเอื้องน้องพล
อย่าลูก น้องพล น้องพลห้ามเล่นครับห้ามเล่นครับเอาไปคืนเร็วเอาไปคืนของครูไม่เอาไม่เอาไม่เล่นของเขาลูกไปนั่งนู่น
เอามาคืนลูกเอามาคืน ของครูเอื้องของครูเอื้องเขา
ไปนั่งนู่น
ไป
นี่นี่นี่
หนังสือเรียนลูกหนูอย่าเอามาเล่น
นี่ลูกนี่นี่นี่ ไปนั่งตรงนู้น ไป
ต่อไปครับ head ศีรษะ
HEADH ศีรษะ
head ศีรษะ
HEADH ศีรษะ
head ศีรษะ
เดสใช่ไหม
head ครับ head
เพชร
head
เฮดหรือว่าไงอ่ะ
H E A D head ศีรษะ
HEADH ศีรษะ
เอาใหม่ครับ
HEADH ศีรษะ
head ศีรษะ
Head ศีรษะ
H E A D
HEAD head ศีรษะ
head ศีรษะ
HEAD head ศีรษะ
head ศีรษะ
HEAD head ศีรษะ Head ศีรษะ
ครับผมครับต่อไป in ใน
IN in ใน
in ใน
IN in ใน
in ใน
IN in ใน
เอาใหม่ครับหนึ่งไมล์ของฉัน
ข้อที่หนึ่ง MY my ของฉัน
ไมล์ของฉัน
M Y my ของฉัน
ไมล์ของฉัน
M Y my ของฉัน
โอเคครับ ต่อไปครับสอง book หนังสือ
ข้อที่สอง B O O K book หนังสือ
book หนังสือ
B O O K book หนังสือ
book หนังสือ
B O O K book หนังสือ
สาม desk โต๊ะมีลิ้นชัก
D E S K desk Desk โต๊ะมีลิ้นชัก
Desk โต๊ะมีลิ้นชัก
DESK desk โต๊ะมีลิ้นชัก
Desk โต๊ะมีลิ้นชัก
DESK desk โต๊ะมีลิ้นชัก
4 one หนึ่ง
ONE one หนึ่ง
One หนึ่ง
ONE one หนึ่ง
One หนึ่ง
ONE one หนึ่ง
5 once ครั้งหนึ่ง
ONCE once ครั้งหนึ่ง
Once ครั้งหนึ่ง
ONCE once ครั้งหนึ่ง
Once ครั้งหนึ่ง
ONCE once ครั้งหนึ่ง
6 dog สุนัข
DOG dog สุนัข
Dog สุนัข
DOG dog สุนัข
Dog สุนัข
DOG dog สุนัข
7 box กล่อง
BOX box กล่อง
Box กล่อง
BOX box กล่อง
Box กล่อง
BOX box กล่อง
8 pen ปากกา
PEN pen ปากกา
Pen ปากกา
PEN pen ปากกา
Pen ปากกา
PEN pen ปากกา
9 under ใต้
UNDER under ใต้
Under ใต้
UNDER under ใต้
Under ใต้
UNDER under ใต้
10 thunder ฟ้าร้อง
THUNDER thunder ฟ้าร้อง
Thunder ฟ้าร้อง
THUNDER thunder ฟ้าร้อง
Thunder ฟ้าร้อง
THUNDER thunder ฟ้าร้อง
11 ruler ไม้บรรทัด
RULER ruler ไม้บรรทัด
Ruler ไม้บรรทัด
RULER ruler ไม้บรรทัด
Ruler ไม้บรรทัด
RULER ruler ไม้บรรทัด
12 flower ดอกไม้
FLOWER flower ดอกไม้
Flower ดอกไม้
FLOWER flower ดอกไม้
Flower ดอกไม้
FLOWER flower ดอกไม้
13 vase แจกัน
VASE vase แจกัน
Vase แจกัน
VASE vase แจกัน
Vase แจกัน
VASE vase แจกัน
14 cap หมวกแก๊ป
CAP cap หมวกแก๊ป
Cap หมวกแก๊ป
CAP cap หมวกแก๊ป
Cap หมวกแก๊ป
CAP cap หมวกแก๊ป
15 head ศีรษะ
HEAD head ศีรษะ
Head ศีรษะ
H E A D head ศีรษะ
Head ศีรษะ
H E A D head ศีรษะ
16 in ใน
I N in ใน
in ใน
I N in ใน
in ใน
I N in ใน
1 my ของฉัน
ข้อที่หนึ่ง M Y my ของฉัน
My ของฉัน
M Y my ของฉัน
My ของ ฉัน
M Y my ของฉัน
2 book หนังสือ
สอง B O O K book หนังสือ
Book หนังสือ
B O O K book หนังสือ
Book หนังสือ
B O O K book หนังสือ
3 desk โต๊ะเรียน
สาม D E S K desk โต๊ะนักเรียนโต๊ะมีลิ้นชัก
ต่อโทษทีครับ 3 desk โต๊ะมีลิ้นชัก
สาม D E S D desk โต๊ะ
DESK
D E S K desk โต๊ะมีลิ้นชัก
Desk โต๊ะมีลิ้นชัก
D E S K desk โต๊ะมีลิ้นชัก
Desk โต๊ะมีลิ้นชัก
D E S K desk โต๊ะมีลิ้นชัก
4 one หนึ่ง
O N E E one หนึ่ง
One หนึ่ง
O N E one หนึ่ง
One หนึ่ง
O N E one หนึ่ง
5 once ครั้งหนึ่ง
O N C E once ครั้งหนึ่ง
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 Once ครั้ง หนึ่ง
O N C E once ครั้งหนึ่ง
ต่อไปครับ6 dog สุนัข
D O G dog สุนัข
Dog สุนัข
D O G dog สุนัข
Dog สุนัข
D O G dog สุนัข
7 box กล่อง
7 B O X box กล่อง
Box กล่อง
B O X box กล่อง
Box กล่อง
B O X box กล่อง
8 pen ปากกา
8 P E N pen ปากกา
Pen ปากกา
P E N pen ปากกา
Pen ปากกา
P E N pen ปากกา
9 under ใต้
U N D E R under ใต้
Under ใต
U N D E R under ใต้
้ Under ใต้
U N D E R under ใต้
10 thunder ฟ้าร้อง
T H U N D E R thunder ฟ้าร้อง
Thunder ฟ้าร้อง
T H U N D E R thunder ฟ้าร้อง
Thunder ฟ้าร้อง
T H U N D E R thunder ฟ้าร้อง
โอเคครับ ต่อไป 11 ruler ไม้บรรทัด
R U L E R ruler ไม้บรรทัด
Ruler ไม้บรรทัด
R U L E R ruler ไม้บรรทัด
Ruler ไม้บรรทัด
R U L E R ruler ไม้บรรทัด
ต่อไปครับ Flower ดอกไม้
F L O W E R flower ดอกไม้
Flower ดอกไม้
F L O W E R flower ดอกไม้
Flower ดอกไม้
F L O W E R flower ดอกไม้
ต่อไปครับ 13 Vase แจกัน
V A S E vase แจกัน
Vase แจกัน
V A S E vase แจกัน
Vase แจกัน
V A S E vase แจกัน
โอเคครับ ต่อไป 14 cap หมวกแก๊ป
C A P cap หมวกแก๊ป
Cap หมวกแก๊ป
C A P cap หมวกแก๊ป
Cap หมวกแก๊ป
C A P cap หมวกแก๊ป
ครับผม ต่อไป 15 head ดึกศีรษะ
H E A D head head ดึกศีรษะ
Head ศีรษะ
H E A D head ดึกศีรษะ
Head ศีรษะ
H E A D head ดึกศีรษะ
ต่อไปครับ 16 in ใน
I N in ใน
In ใน
I N in ใน
In ใน
I N in ใน
ลอกครับผม
หนูลืมเอาไม้บรรทัดมาอีกแล้ว เดี๋ยวกลับไปหนูต้องขีดขีดขีดให้หมด
ครับ